ก็สวัสดีทุกท่าน ที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วย สรุปประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนนะครับ ค่านิยมหลัก 9 ประการ ของผู้ตรวจการแผ่นดิน 1. ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม 2. มีจิตสำนึกดีซื่อสัตย์สุจริต 3. ถือประโยชน์ชาติมากกว่าประโยชน์ส่วนตนไม่ทับซ้อน 4. ยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมถูกกฎหมาย 5. บริการประชาชนด้วยความรวดเร็วมีอัธยาศัยไม่เลือกปฏิบัติ 6. ให้ข้อมูลข่าวสารประชาชนอย่างครบถ้วนถูกต้องไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง 7. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานรักษามาตรฐานมีคุณภาพโปร่งใสตรวจสอบได้ 8. ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 9. ยึดมั่นในหลักจรรยาวิชาชีพขององค์กร ทั้ง 9 ข้อเป็นค่านิยมหลัก 9 ประการของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ อย่างน้อยก็คือทุกท่านต้องจดจำในส่วนนี้ให้ได้นะครับ ถือว่าเก่งเลยก็ว่าได้นะครับ สรุป แบบย่อสั้น ยึดมั่นคุณธรรม จรรยาวิชาชีพระบอบประชาธิปไตยถือประโยชน์ของชาติ จิตสำนึกดีทำในสิ่งที่ถูกต้องบริการประชาชนรวดเร็วให้ข้อมูลครบถ้วน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน เจตนารมณ์ของ ประมวลจริยธรรมกพ.กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นเป็นประมวลจริยธรรมโดยความเห็นชอบของ คณะรัฐมนตรีครม.เพื่อให้ข้าราชการเกิดสำนึกลึกซึ้งและเที่ยงธรรม ในหน้าที่ผดุงเกียรติและศักดิ์ศรีข้าราชการควรแก่ความไว้วางใจและเชื่อมั่น ของปวงชนและ ดำรงตนตั้งมั่นเป็นแบบอย่างที่ดี สมกับ ความเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้เป็นเจตนารมณ์นะครับ บทนิยามประมวลจริยธรรมหมายถึงประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน ข้าราชการหมายถึงข้าราชการพลเรือนพนักงานราชการลูกจ้าง ในสังกัดข้าราชการพลเรือน หัวหน้าส่วนราชการหมายถึงผู้ว่าราชการในจังหวัดในกรณีที่เป็นข้าราชการส่วนภูมิภาค คณะกรรมการ จริยธรรมหมายถึงคณะ กรรมการจริยธรรมประจำส่วนราชการ ของขวัญหมายถึงของขวัญตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือ กฎหมายที่เกี่ยวกับการขัดกันระหว่าง ประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวม หัวข้อต่อมา จริยธรรมข้าราชการพลเรือนมีทั้งหมด 10 ข้อ ข้อที่ 1 ข้าราชการต้องยึดมั่นในจริยธรรมกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมโดยอย่างน้อยต้องวางตน 1. ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมอย่างตรงไปตรงมา 2. พบการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรม รายงานให้หัวหน้าส่วนราชการหรือคณะกรรมการจริยธรรม ถ้าผู้ฝ่าฝืนเป็นหัวหน้าส่วนราชการ รายงานให้ปลัดกระทรวง ผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป พบการฝ่าฝืนประมวลจริยธรรม รายงานหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจริยธรรม ผู้ฝ่าฝืนเป็นหัวหน้าส่วนราชการ รายงานให้ปลัดกระทรวง หรือผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป ถ้าการดำรงตำแหน่งที่อาจขัดแย้งกับการปฏิบัติหน้าที่ หรืออาจทำให้การปฏิบัติหน้าที่เสียหาย ให้รายงานการดำรงตำแหน่งที่ได้รับค่าตอบแทน หรือไม่ได้รับค่าตอบแทนต่อหัวหน้าส่วนราชการ หรือคกคคกกจุดจริยธรรม คณะกรรมการจริยธรรมนะครับ 2. ข้าราชการต้องมีจิตสำนึกดี รับผิดชอบต่อหน้าที่ เสียสละปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็วโปร่งใสตรวจสอบได้ โดยอย่างน้อยต้องวางตน 1. อุทิศตนให้กับการปฏิบัติงานรอบคอบ ระมัดระวัง 2. ละเว้นการกระทำทั้งปวงที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อตำแหน่งหน้าที่ของตน ไม่ก้าวก่าย หรือแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการอื่นขอรกเนี่ยผมทำเป็นตัวย่อนะครับ คือข้าราชการนะครับ 2.3 ใช้ดุลพินิจตัดสินใจด้วยความรู้ความสามารถตรงไปตรงมา ปราศจากอคติส่วนตน 2.4 เมื่อเกิดความผิดพลาด รบกวนแก้ไขให้ถูกต้องแจ้งหัวหน้าส่วนราชการ อันนี้พิมพ์ตกนะครับ ขออภัย 2.5 ไม่ขัดขวางการตรวจสอบของหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบตามกฎหมายหรือประชาชน 2.6 ไม่สั่งราชการด้วยวาจาในเรื่องที่อาจก่อความเสียหาย แก่ราชการในกรณีสั่งด้วยวาจาผู้ใต้บังคับบัญชาทำบันทึก เรื่องเป็นลายลักษณ์อักษรตามคำสั่งเพื่อให้ผู้สั่งพิจารณาสั่งการต่อไป อันนี้เก่งนะครับ ข้าราชการต้องมีจิตสำนึกดีรับผิดชอบต่อหน้าที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรวดเร็ว โปร่งใสตรวจสอบได้โดยอย่างน้อยต้องวางตนไม่สั่งราชการด้วยวาจาในเรื่องที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ กรณีสั่งด้วยวาจาผู้ใต้บังคับบัญชาทำบันทึกเรื่องเป็นลายลักษณ์อักษรตามคำสั่งเพื่อให้ผู้สั่งพิจารณาสั่งการต่อไปนะครับ 3. ข้าราชการต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่ ถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนโดยอย่างน้อยต้องวางตน ไม่นำความสัมพันธ์ส่วนตัวมาประกอบใช้ดุลพินิจให้เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลนั้น ไม่ใช้เวลาราชการเงินทรัพย์สินบุคลากร บริการหรือสิ่งอำนวยความสะดวกของทางราชการไปเพื่อประโยชน์ ส่วนตนเองหรือผู้อื่นเว้นแต่นะครับได้รับอนุญาตโดยชอบด้วยกฎหมาย 3.3 ไม่กระทำใดๆซึ่งก่อให้เกิด ความเคลือบแคลงสงสัยว่าจะขัดประโยชน์ส่วนรวมกรณีเกิด ความเคลือบแคลงหรือสงสัยข้าราชการยุติการกระทำนั้นไว้ก่อนรายงานผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจริยธรรม 4. ยึดถือประโยชน์ของทางราชการเป็นหลักนะครับ ในส่วนของข้อ 3 ข้าราชการต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่ก็จะมีอยู่ 4 ข้อนะครับที่ผมย่อไว้นะครับ 4. ข้าราชการต้องละเว้นการแสวงหาประโยชน์ที่มิชอบโดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่และไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมโดยอย่างน้อยต้องวางตน 1. ไม่เรียกรับ ยอมจะรับหรือยอมให้ผู้อื่นเรียก หรือ รับอันนี้ต้องเป็นรับนะครับไม่ใช่รีบนะครับหรือยอมจะรับของขวัญแทนตนหรือญาติของตน ไม่ว่าก่อนหรือหลังดำรงตำแหน่งไม่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ก็ตามเว้นแต่ ให้โดยธรรมจรรยาประเพณี 2 4.2 ไม่ใช้ตำแหน่งหรือกระทำการที่เป็นคุณหรือโทษแก่บุคคลใดเพราะมีอคติ 4.3 ไม่เสนออนุมัติโครงการดำเนินการนิติกรรมสัญญาซึ่งตนเองหรือบุคคลจะได้รับประโยชน์อันมิชอบด้วยกฎหมาย สำหรับข้อ 4 นะครับข้าราชการคลก.ต้องละเว้นการแสวงหาประโยชน์ที่มิชอบ โดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ก็จะมีอยู่ 3 ข้อนะครับ 1 4.1 4.2 4.3 ไม่เรียกรับไม่ใช้ตำแหน่งไม่เสนออนุมัติโครงการ 5 คลก.ต้องเคารพปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาโดยอย่างน้อยต้องวางตน 5.1 ไม่ละเมิดรัฐธรรมนูญกฎหมายกฎมติคณะรัฐมนตรีกรณีมีข้อสงสัยหรือมีข้อทักท้วงว่าการกระทำไม่ชอบ ด้วยรทน.ก็คือรัฐธรรมนูญกม.ก็คือกฎหมายกฎข้อบังคับมติครม.แจ้งหัวหน้าส่วนราชการและคกก.ก็คือคณะกรรมการจริยธรรมพิจารณา กรณีเห็นว่าคำสั่งผู้บังคับบัญชาหรือการดำเนินการใดที่ตน มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญกฎหมายกฎข้อบังคับต้องทักท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นนะครับอันนี้เก่งนะครับ กรณีเห็นว่าคำสั่งผู้บังคับบัญชาหรือการดำเนินการใดที่ตนมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ชอบ ด้วยรัฐธรรมนูญ กฎหมาย กฎข้อบังคับ ทักท้วงเป็นลายลักษณ์อักษร 5.3 กรณีเห็นว่ามติคณะรัฐมนตรีไม่ชอบด้วยกฎหมาย มติครม.ไม่ชอบด้วยกฎหมายทำเรื่องเสนอหัวหน้าส่วนราชการส่งเรื่องให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหาข้อยุติทางกฎหมายต่อไปนะครับ 5.4 ไม่เลี่ยงกฎหมาย ใช้หรือแนะนำช่องว่างของกฎหมายเพื่อประโยชน์ของตนหรือผู้อื่นไม่เลี่ยงกฎหมายนะครับ 5.5 ไม่ยอมให้บุคคลอื่นอาศัยชื่อตนเองที่ถือครองทรัพย์สินสิทธิประโยชน์อื่นใดแทนบุคคลอื่นอันเป็นการเลี่ยงกฎหมาย 5.6 เมื่อพบการละเมิดหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายในส่วนราชการของตน ให้หัวหน้าส่วนราชการดำเนินการนะครับ 7 เมื่อได้รับคำแนะนำจากผู้ตรวจการแผ่นดินว่ากฎหมายกฎข้อบังคับ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการตน สร้างภาระเกินสมควรแก่ปชช.ก็คือประชาชนนะครับ หรือสร้างความไม่เป็นธรรมต้องทบทวนเร็วๆนะครับ ข้อ 6 คลก.ก็คือข้าราชการต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม เป็นกลางทางการเมืองให้บริการปชช.ก็คือประชาชน อัธยาศัยดีไม่เลือกปฏิบัติโดยอย่างน้อยต้องวางตน 1ปฏิบัติหน้าที่ที่ให้ลุล่วงไม่เลี่ยงละเลยละเว้นการใช้อำนาจเกินกว่าที่มีอยู่ตามกฎหมาย 2ปฏิบัติหน้าที่คำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เสรีภาพของบุคคล 3ให้บริการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอัธยาศัยดีปราศจากอคติไม่เลือกปฏิบัติ 6.4 ละเว้นการให้สัมภาษณ์อภิปรายบรรยาย อันกระทบต่อความเป็นกลางทางการเมืองเว้นแต่แสดงความเห็นทางวิชาการตามหลักวิชาการ ละเว้นการให้สัมภาษณ์อภิปรายบรรยาย อันกระทบต่อความเป็นกลางทางการเมืองเว้นแต่ความเห็นตามหลักวิชาการนะครับ 6.5 ไม่เอื้อประโยชน์พิเศษ ญาติพี่น้องพรรคพวกเพื่อนผู้มีบุญคุณ 6 ไม่ลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นมาใช้เป็นของตนโดยไม่ระบุแหล่งที่มา อันนี้ก็คือปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรมเป็นกลางทางการเมืองให้บริการประชาชนอัธยาศัยดีก็จะมี 6 ข้อนะครับ ข้อ 7 กรก.ต้องปฏิบัติตามกฎหมายข้อมูลข่าวสารของทางราชการ อย่างเคร่งครัดรวดเร็วตรงไปตรงมาไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงไม่ถ่วงเวลาโดยอย่างน้อยต้องวางตน ไม่ใช้ข้อมูล 1ไม่ใช้ข้อมูลที่ได้มาจากการดำเนินการไปเพื่อการอื่น 7 ปฏิบัติตามกฎหมายข้อมูลข่าวสารทางราชการอย่างเคร่งครัด 1. ไม่ใช้ข้อมูลที่ได้มาจากการดำเนินงานไปเพื่อการอื่น 2. ชี้แจงแสดงเหตุผลที่แท้จริงอย่างครบถ้วนในกรณีที่กระทำการอันกระทบสิทธิเสรีภาพ ของบุคคลอื่นไม่อนุญาตไม่อนุมัติตามคำขอ และดำเนินการภายใน 15 วันนับแต่กระทำการหรือได้รับคำร้องขอดำเนินการภายใน 15 วันหมายถึงว่าชี้แจงแสดงเหตุผลอย่างครบถ้วน ภายใน 15 วันนับแต่ได้รับ การ คำร้องขอหรือกระทำการ 8. ข้าราชการต้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน รักษาคุณภาพมาตรฐานแห่งวิชาชีพ โดยเคร่งครัดโดยอย่างน้อยต้องวางตน ปฏิบัติงานโดยมุ่งประสิทธิภาพประสิทธิผลของงานให้เกิดผลดีที่สุดเต็มกำลัง 2. ใช้งบประมาณทรัพย์สินสิทธิประโยชน์ที่ทางราชการจัดให้ด้วยความประหยัดคุ้มค่า 3. ใช้ความรู้ความสามารถความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ตามคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ 8. ข้าราชการต้องมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานรักษาคุณภาพมาตรฐานแห่งวิชาชีพโดยเคร่งครัด ปฏิบัติงานโดยมุ่งประสิทธิภาพ ใช้งบประมาณทรัพย์สิน สิทธิ ใช้ความรู้ความสามารถความระมัดระวังนะครับ ก็จะมี 3 ข้อ ข้อที่ 9 นะครับข้าราชการต้องยึดมั่นใน ระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยอย่างน้อยต้องวางตน ข้อนี้เก่งนะครับเผื่อเขาสอบถาม 1. ไม่แสดงการต่อต้าน การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ 2. จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไม่ละเมิด ไม่ว่าทางกายวาจานะครับ ข้อที่ 10 นะครับ ข้าราชการต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตน รักษาชื่อเสียงภาพลักษณ์ของราชการโดยรวม โดยอย่างน้อยต้องวางตน 10.1 ไม่ละเมิดหลักสำคัญทางศีลธรรม ศาสนาประเพณี กรณีมีข้อขัดแย้งกับประมวลจริยธรรมข้าราชการเสนอเรื่องให้คกก.จริยธรรมพิจารณา หัวหน้าส่วนราชการผู้ใต้บังคับบัญชาในส่วนราชการทุกชั้น ปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมไม่เห็นแก่ความสัมพันธ์หรือบุญคุณส่วนตัวนะครับ 10.3 หัวหน้าส่วนราชการผู้ใต้บังคับบัญชาในส่วนราชการทุกระดับชั้นสนับสนุนส่งเสริมยกย่องผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความซื่อสัตย์ผลงานดีเด่นมีความรู้ความสามารถ ไม่เลือกที่รักมักที่ชังยึดมั่นในระบบคุณธรรม 10.4 ไม่กระทำการใดอันนำความเสื่อมเสีย ไม่ไว้วางใจให้เกิดแก่ส่วนราชการหรือส่วน ราชการโดยรวมนะครับ สำหรับจริยธรรมข้าราชการพลเรือนก็จะมีทั้งหมด10ข้อนะครับ ต่อไปเป็น องค์กรคุ้มครองจริยธรรม กพ.มีหน้าที่ควบคุมกำกับให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมโดยมีอำนาจหน้าที่คือ 1. วางระเบียบที่จำเป็นแก่การบังคับใช้ ประมวลจริยธรรม 2. คุ้มครองประกันความเป็นอิสระ เที่ยงธรรมของคณะกรรมการจริยธรรมกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรม 3. คุ้มครองข้าราชการซึ่งปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม 4. เผยแพร่ปลูกฝังจริยธรรม ให้เป็นที่รับทราบอย่างกว้างขวาง 5. ส่งเสริมยกย่องส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการผู้บังคับบัญชาข้าราชการที่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม 6. ติดตามสอดส่องการใช้บังคับ ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม 8. ประสานงานผู้ตรวจการแผ่นดิน 7 นะครับประสานงานผู้ตรวจการแผ่นดิน 8. ประเมินผลการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม 9. ตีความวินิจฉัยปัญหาอันเกิดจากประมวลจริยธรรม 10. ประมวลการตีความวินิจฉัยปัญหาอันเกิดจากการใช้บังคับประมวลจริยธรรมทุกปีนะครับทุกปี 11. ทบทวนว่าสมควรแก้ไขเพิ่มเติมประมวลจริยธรรมหรือไม่ทุก4ปีนะครับ ข้อ 11นี่ อันนี้เก่งไว้นะครับทบทวนว่าสมควรแก้ไขเพิ่มเติมประมวลจริยธรรมหรือไม่ทุก4ปี ทั้ง11ข้อก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ ของกพ.ในการควบคุมกำกับให้มีการ ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมนะครับ ต่อมา คณะกรรมการจริยธรรม ประจำส่วนราชการ เสนอโดยหัวหน้าส่วนราชการแต่งตั้งโดยกพ.คณะกรรมการจริยธรรมประจำส่วนราชการเสนอโดยหน.ก็คือหัวหน้าส่วนราชการแต่งตั้งโดยกพ.เพื่อควบคุมกำกับให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมประกอบด้วย ข้าราชการ คณะกรรมการจริยธรรมประจำส่วนราชการต้องไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยมีเกียรติเป็นที่ยอมรับของส่วนราชการประกอบด้วย ประธานกรรมการมาจาก ผู้ทรงคุณวุฒิ ประธานกรรมการมาจากผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกที่มีความ ซื่อสัตย์ เป็นประจักษ์ เสนอโดยหัวหน้าส่วนราชการได้รับความเห็นชอบจากกพ.ประธานนะครับเสนอโดยหัวหน้าส่วน ได้รับความเห็นชอบจากกพ.ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก 2. กรรมการที่ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารหรืออำนวยการเลือกกันเอง2คน 3. กรรมการ2คนซึ่งเป็นข้าราชการในส่วนราชการ คัดเลือกจากข้าราชการ พนักงานราชการลูกจ้าง 4. กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอก2คนซึ่งหัวหน้าส่วนราชการหรือ ซึ่งหัวหน้าส่วนราชการรองหัวหน้าส่วนร่วมกันเสนอนะครับ หัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมเป็นเลขานุการอันนี้เก่งนะครับ ถ้าก็สอบถามว่าบุคคลใดเป็นเลขานุการคณะกรรมการจริยธรรมประจำส่วนราชการให้ตอบว่าหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมเป็นเลขานุการคณะกรรมการจริยธรรมนะครับ อำนาจหน้าที่ ควบคุมกำกับส่งเสริมแนะนำการใช้บังคับประมวลจริยธรรม 2 สอดส่องดูแลให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม 3 พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาอันเกิดจากการใช้บังคับประมวลจริยธรรม 4 ส่งเรื่องกพ.วินิจฉัยเรื่องสำคัญหรือมีผลกระทบวงกว้างหลายส่วนราชการ 5 คุ้มครองประกันความเป็นอิสระเที่ยงธรรมของกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมนะครับ 6 คุ้มครองข้าราชการที่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมอย่างตรงไปตรงมา 7 เสนอผลการประเมินการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของหัวหน้าส่วนราชการต่อกพ. 8 เสนอแนะการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลจริยธรรมนะครับสำหรับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการจริยธรรมประจำส่วนราชการก็จะมีทั้งหมด 8 ข้อนะครับสำหรับการประชุมคณะกรรมการจริยธรรมนำกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาใช้บังคับนะครับ อันนี้แถมนะครับเผื่อมา หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารประเภทอำนวยการมีหน้าที่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ควบคุมสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีความซื่อสัตย์มีผลงานความรู้ความสามารถปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมนะครับ ต่อมากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรม จัดตั้งในทุกส่วนราชการขึ้นตรงต่อหัวหน้าส่วนราชการมีหน้าที่คุ้มครองจริยธรรมตามประมวลจริยธรรม มีความเป็นอิสระ หัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรม คือข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับต้นขึ้นไปนะครับ หัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรม คือข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับต้นขึ้นไปอำนาจหน้าที่ของกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรม เผยแพร่ปลูกฝังส่งเสริมยกย่องคลก.ที่เป็นแบบอย่างที่ดี 2. สืบสวนข้อเท็จจริง การฝ่าฝืนจริยธรรมเพื่อรายงานผลให้หัวหน้าส่วนราชการพิจารณา 3. ช่วยเหลือดูแลข้าราชการที่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมไม่ให้ถูกกลั่นแกล้งถูกใช้อำนาจไม่เป็นธรรม 4. ทำหน้าที่เลขานุการคณะกรรมการจริยธรรมประจำส่วนราชการนะครับสำหรับอันนี้อำนาจหน้าที่ของกลุ่มงานจริยธรรมกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมก็มีทั้งหมด4ข้อนะครับ การบังคับใช้ประมวลจริยธรรมกรณีฝ่าฝืนจริยธรรมเป็นความผิดวินัยตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน251ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยพนักงานราชการระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยลูกจ้างส่วนราชการผู้บังคับบัญชาอาจสั่งลงโทษทางวินัยว่ากล่าวตักเตือนทันบนเป็นหนังสือหรือสั่งให้ได้รับการพัฒนาตามสมควร กรณี มีปัญหาจากการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมในเรื่องใด ข้าราชการเสนอปัญหาให้หัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรม ของส่วนราชการที่ตนสังกัดนำเสนอคกกก็คือคณะกรรมการจริยธรรม เพื่อขอคำวินิจฉัยหรืออนุญาตได้ กรณีเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญหรือมีผลกระทบวงกว้างในส่วนราชการและยังไม่มีคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินให้คกกจริยธรรมส่งเรื่องให้กพวินิจฉัย ถ้ากพเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญขอคำแนะนำจากผู้ตรวจการแผ่นดินได้ ข้าราชการที่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของ คณะกรรมการจริยธรรมกพผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ต้องรับผิดทางวินัยนะครับ สำหรับ สรุป ประมวลจริยธรรมนะครับ สรุป ประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือน ในรายละเอียดก็มี เพียงเท่านี้นะครับที่ผมสรุปไว้นะครับอย่างน้อยทุกท่านก็รบกวน อ่านพรบเต็มด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเพียงแค่สรุปนะครับเพราะว่าต้องไปอ่านพรบเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสอบผ่านนะครับ เตรียมตัวให้ดีนะครับก็ เวลาสอบก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับก็หวังว่าเอกสารชุดนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ยังไงก็รบกวน พี่น้องทุกท่านนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ